เริ่มติดชิ้นส่วนที่สองเข้ากับชิ้นส่วนที่หนึ่งนะคะ โดยจะติดทั้งสองข้างเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ทากาวชิ้นส่วนที่สามค่ะ ติดเข้ากับชิ้นส่วนที่สองที่เราติดไว้เมื่อกี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาติดรอบๆตัวเครื่องด้วยชิ้นส่วนที่สี่ค่ะ ค่อยๆติดไปนะคะ ทากาวบริเวณรอบๆตัวเครื่องแล้วค่อยๆติดไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะตัดชิ้นส่วนที่ห้าแล้วก็ติดตรงที่ยื่นออกมานะคะ ต่อไปนะคะ มาติดกระดาษชิ้นส่วนที่หกกันค่ะ ติดกระดาษสีดำนะคะ ตัดให้มันสั้นค่ะ แล้วก็มาติดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำในส่วนของคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ติดกระดาษสีดำค่ะ ระบายสีคีย์บอร์ดนะคะ สลับกันดำขาวค่ะ ใช้ชิ้นส่วนที่เจ็ดมาทำขาค่ะ แล้วก็ใส่คีย์บอร์ดไปก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ